ทุกท่านเคยฝันเห็นงูกันใช่ไหมคะ ตามความเชื่อโบราณ ฝันเห็นงูมักเกี่ยวข้องกับเรื่องความรัก การพบคู่ครอง หรือมีใครบางคนกำลังจะเข้ามาในชีวิต แต่ในอีกมุมหนึ่ง งูยังเป็นสัญลักษณ์ของกิเลส ตัณหา และสิ่งที่เรายังต้องระมัดระวังในใจเราเอง หากฝันเห็นงูรัดตัว คนโบราณเชื่อว่าอาจได้พบเนื้อคู่ แต่ในทางธรรมแล้ว งูที่รัดเราเปรียบเหมือนความยึดติด ความหลงใหลที่พันธนาการใจเราไม่ให้เป็นอิสระ ถ้าเรามีสติ การมองเห็นงูอย่างเป็นเพียงภาพฝัน ก็จะเข้าใจว่าความทุกข์ทั้งหลายเกิดจากความยึดติดในใจของเราเอง หากฝันว่าโดนงูกัด ก็จะเป็นสิ่งเตือนใจว่าในชีวิตจริงอาจมีเหตุให้ต้องระวังภัย ระวังคำพูด ระวังอารมณ์ที่เป็นพิษ งูกัดในฝันเปรียบเสมือนพิษของโทสะ ถ้าเราไม่ควบคุมใจ อารมณ์ก็จะทำร้ายเราได้หนักกว่างูพิษเสียอีกค่ะ แต่ถ้าเราฝันเห็นงูเลื้อยผ่านไปเฉยๆ นั่นก็เปรียบเหมือนการสอนว่า สิ่งต่างๆ ในชีวิตก็เป็นของชั่วคราว เข้ามาแล้วก็ผ่านไป เหมือนงูที่เลื้อยไปตามทาง หากเราไม่ไปยุ่งไม่ไปจับ มันก็จะไม่มาทำร้ายเรา ดังนั้นฝันเห็นงูไม่ว่าจะเป็นลางดีหรือลางร้าย หากมองด้วยสายตาแห่งธรรมะแล้ว งูคือครูที่มาสอนให้เราเห็นว่า ความรักคือการเรียนรู้ไม่ใช่การครอบครอง ความโกรธคือพิษ ถ้าไม่ฝึกสติย่อมทำลายใจเราเอง และสิ่งทั้งปวงในโลกก็ล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป ขอให้ทุกท่านใช้ความฝันเป็นโอกาสฝึกใจ มีสติ และเดินอยู่บนเส้นทางแห่งความสงบ